สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มารายการกับ โมจิหิมะนะคะ ก็ยังไม่เคยกินนะ ก็เลยจะเอามารีวิว แล้วก็จะมาแกะพร้อมทุกคนเลยนะคะ ก็โมจิหิมะจะเขียนตรงนี้เลยโมจิหิมะ เป็นน่าจะเป็นรูปคล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ เราจะมาแกะกันเลย แกะจากตรงไหนก่อนเอาตรงนี้ แล้วก็เตรียมกรรไกรมาแล้วนะคะ อืมกรรไกร อืม ได้ ได้ อืม อืม เอือ ตัดเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เอือแกะได้ไหมแกะได้ไหม อ๋อ เอือ เละเละไหมเนี่ย ว่ามันเละนะ เละแน่ๆเละแน่ๆเละอ้าเอาออกมาแล้วนี่นี่ก็คือ ทำไมมือมันกลับหัวกลับหางเดี๋ยวแกะออกมากันเลยนะคะ อุ้ย แกะยาก เอือ นี่ โมจิหิมะ กลิ่นมันเหมือนกลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าหอมมาก นี่ค่ะรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะคะ ก็ คล้ายๆดอกกุหลาบเลย แต่ว่า กลิ่นมันหอมนะคะ มันเหมือนกลิ่นกับอะไรนะ อะไรสักอย่าง มันแบบว่ากลิ่นมันเหมือน ขนมปังนะคะ ขนมปังกลิ่นหอมๆ มันแบบว่ากลิ่นเหมือนขนมปังที่แบบว่าใส่กลิ่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีสีชมพูกับ เขียว นะคะ นี่ค่ะสีชมพูกับเขียว เราก็จะมาชิมรสชาติกันเลย ถ้าไม่อร่อยเราจะไม่กินแล้วนะ <laughs> ขอบอกเลย ไม่แทบไม่อยากจะดมเลยค่ะกลิ่น บอกเลยค่ะกลิ่นมันฉุนมาก ฉุนยิ่งกว่าสกุชชี่ซะอีก <laughs> นะคะ ก็จะแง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 ะออกมา โอ้ข้างในมีไส้ด้วย ข้างในมีไส้ด้วยไม่รู้นะว่าจะอร่อยหรือเปล่า แต่ว่ามาชิมกันเลย นี่มีไส้ด้วย นี่ไส้ ไส้ <laughs> นะคะมาชิมกันเลย อืม รสชาติมันเหมือน ขนมปังยัดไส้มาก ตำตรงเหมือนขนมปังยัดไส้มาก อร่อยก่อน อร่อยดีนะคะ กลิ่นถึงจะฉุนไปหน่อยแต่ว่าอร่อยมากค่ะ ไม่งั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็กินนี้ต่อ <laughs> กินต่อ ไม่งั้นแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วกับพร้อม โมจิหิมะนะคะ บ๊ายบาย